I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
ชื่อนกค่ะ ชื่อนกค่ะค่ะ
มดค่ะ มดค่ะ
ติ๊งค่ะ
ครับ ก๊อตครับ
เอ็มครับ
เอิร์ธครับ
นู่น
เต้ครับ
ลุงโอมครับ
โอม
ครับ ครับ เชครับผม
เซเซ
ออสออสครับ เชครับผม
ครับผม
เกณฑ์ประมาณลบสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนี่แหละ ก็คือวิ่งลงกันไปก่อน ทางก็ technical พอสมควร จะลงไปประมาณ เก้าจุดห้าถึงสิบ กิโลโดยประมาณนี้ แล้วรถ service จะไปจอดรอข้างล่าง แล้วเราจะวิ่งย้อนกลับขึ้นมาทางเดิม ใครไม่ไหว ใครเจ็บให้บอกล่วงหน้าก็ขึ้นรถ service กลับ ที่เหลือก็ถ้าใครอยากจะวิ่งกลับก็วิ่งกลับขึ้นมาได้เลย
อาจจะมีเขาเทลสองรุดเทล เทลรุ่นหรือเอาต้าอย่างเงี้ย
นี่ครับ รถ service นะครับ ไปรอที่กิโลที่สิบ
วิ่งรอบหน้าต้องเอาข้าวเหนียวไปด้วย
ยาวไปยาวไปครับ แอดก็อตครับแอดก็อต น้องแป้งครับครูอาจารย์นก ครูศรี ลุงโอม
กิมลันไอ้นี่ไงคะภูเวียง
อีกหกเดือน
ขอนแก่นจัด ภูเวียงมันภูเวียงมัน
เราต้องไปลอง
สี่โลมันแค่พันนิดนิดเอง
ชื่นใจ
ห้ามหยุดห้ามหยุด โทษครับ เลยไปเลย เอาเป็นเอาตายมาก
ไอ้ตรงเนี้ย นึกถึง นึกถึงเขานะเลยอ่ะ ลงไป เหรอ
ใช่ใช่ลงไปครับน้ำตก
เคยจะขึ้นมาไอ้จะไม่ทัน กอดติดผู้ชายมา แล้วพอมาถึงจุด ซี ที จุด
วันนี้มากับทีม เค ที อาร์ นะครับ พามา test route น่าจะเป็น route เจ็ดสิบห้ากิโลในปีนี้ ก็ สนุกสนานครับ พามา ทางหน้าวิ่งอยู่ไม่ร้อน อาจจะเป็นเพราะมันยังเช้าอยู่ สนุกสนุกครับ นี่ครับ ทีม วันนี้ สิบห้า คนครับผม
ไม่หนูก็เหยียบเหมือนกันค่ะเหยียบน้องน้องมันบอกว่าพี่นกใจเย็นใจเย็น ก็เลยบอกว่าเราไม่รู้จักใครเลยนะแต่เรามาสาย
ทางจากนี้ไปก็ยังไม่มีใครเคยไปนะครับ ประมาณสองกิโล
จะไปยอดนู้นใช่ไหมครับหนึ่งต้นไม้นู้นนะครับ นั่นนะครับต้นไม้ที่เห็น
มีอ่างน้ำมั้ง แต่มีอ่างน้ำ
สวนกับกี่แม่ตาลทางขึ้นกี่แม่ตาลรถติดแบบ โอ้ ทางน้ำทางน้ำ
โดนอะไรครับ นอนทางน้ำ
ค่ะได้ค่ะได้
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us?
ไปครับ ตามด้วยคนครับ
Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff.
อ๋อ เราไม่ดื่มน้ำสักขวดวันนี้สี่ขวดหนักไหมครับเนี่ย เต็มหลังเลย
Oh.
ได้ได้จบดีกว่าแต่ผมอยู่ผมพยายามจะถ้าเกิดผมรู้ว่าผมจะไปแข่งขันผมหยุด หยุดทุกอย่าง
ประโยชน์ด้วย นี่ครับน้องแป้งครับผู้จะซ้อมไปร้อยมูเซอร์
ร้อยมูเซอร์ค่ะ
ร้อยแรก
ร้อยแรก ต้องอาศัยอาจารย์เต้
โอ้โห
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเชียวครับไปครับ ข้างหน้านี้เรียกอะไรนะครับ
ภูเขาไฟฟูจิครับมาถึงแล้วนะครับ
โหสวยมากครับภูเขาไฟฟูจินะครับ
ขอเข้า
นี่ครับ
ภูเขาไฟฟูจิหน่อย
โคราชก็มีภูเขาไฟฟูจิครับ
วิ่งมาเข้ากล้องเนี่ย
คลิปนี้ โอ้โหเห็นยังแป้งภูเขาไฟฟูจินี่ครับโอ้โหสวยมาก
สวย
เหมือนนะเหมือนนะ
เหมือนเลย
สวยอยู่
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
อ่ะฮะ มาถึงจุด checkpoint แล้วครับต้อนรับโดยแอดมินเอ็ม
สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
ที่สินค้าขึ้นไปเลยนะครับกินเลยครับกินได้หมดครับที่มีอะไรกินได้หมดทุกอย่างครับ
ครับผม นี่ครับปักธง เค ที อาร์ โบกสวัย เหรอ
นี่ครับ
ครับ
เขาโคครับ
ครับผมเป็นไงครับ
หอมหวานมะพร้าวครับ
ครับ
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ทีเด็ด
หนึ่งสอง
ช่วยจัด นะครับบรรยากาศ meeting
กูทำแบบก๊อตอ่ะ
เค ที อาร์ ครั้งที่สาม
ลุยต่อครับ
ลุยต่อครับขึ้นอีกสิบโล
ถ้าถ้าตรงนี้ผ่านแสดงว่าคลองมะเดื่อเราก็รอดค่ะ
น่าจะสบายนะครับ
ไปตามลูกเท้าเลยเนาะ อันนี้คือแป้ถนัดแบบนี้เลยใช่ไหมตรงมัน
ใช่ค่ะ
ประมาณสี่โลเอ้ยห้าโลครับ ห้าโลถึงรถ ทางไม่ยากนะทางลง
ยากจะแดดค่ะยาก กูมาจ๊อกจ๊อกจ๊อก
ไปดูแกะ นู่นตรงยาวใช่ไหม ซ้ายหรือซ้ายเปล่า
แมพบอกไปทางนี้ ใช่ไหมคะ
อ๋อลงนี่อันนี้เกลือแร่
เต้
ไม่แน่ใจ
ใช่ไหมครับ ครับ โอ้ไม่บอกนี่ มันมีพวก
นั่นครับระยะเขาบอกระยะไม่ถึงโดสเขาก็เลยไปต่อให้ถึง แต่เราพอแล้วเนาะปุติเนาะ
ปูพอแล้ว
ไป
แค่นี้ปูก็
เราก็ happy แล้ว happy
ผมเนี่ย ผมเนี่ย
รอดค่ะรอด
ครับ
ขอบคุณทีมงาน ยู ที เอ็ม บี ของเรานะครับ The Gang แล้วก็ขอบคุณทีมงานของ เค ที อาร์ โคราชนะครับ ที่ให้ปู่ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วม กับกิจกรรม เทรล ยี่สิบ กิโลวันนี้ ยอดเยี่ยม สุดยอดครับ
แอดมินเก่งครับ เราจัดทุกกี่กี่เดือนกี่อะไรครับ
เดือนละครั้งครับพยายามจะจัดแบบนี้ครับชวนเพื่อนๆมาวิ่งซ้อมกัน
โอ้ครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามนะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งที่สี่ก็น่าจะมีจัดอีกเดือนหน้า
ใช่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะดูสถานที่ก่อนว่าจะวิ่งเส้นไหนวิ่ง
ครับ
เส้นไหน
ก็รู้จะประมาณนี้ครับ ยี่สิบสามสิบ
ประมาณนี้ครับไม่ไม่อยากให้หนักมาก
อ๋อครับ นี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณแอดมินเก่ง ผู้เปิดเส้นทาง Cuesta Trail ปีนี้ครับ เจ็ดสิบห้า มากันได้เลย
สวยนะนี่มี
สวยมาก
ฟาร์มแกะด้วย